ณ โอกาสบัดนี้ บรรดา อุบาสกอุบาสิกาคฤหัสถ์ฐานะบดี ผู้ เป็นมนุษย์ได้มาเกิดบนโลกใบนี้ ได้พากันประกอบพิธี อันเป็นมงคลอันเป็น ความประเสริฐอันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความผาสุกทั้งต่อบรรดาดวงวิญญาณมนุษย์และภิกษุสงฆ์ผู้บำเพ็ญเพียรประพฤติปฏิบัติเป็นการให้ทานเป็นการทำให้เกิดความ ผาสุกทั้งบุคคลที่เกี่ยวข้องบนโลกใบนี้และบรรดาดวงวิญญาณที่ได้ตายจากโลกนี้ไปแล้ว บัดนี้บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐได้เป็นผู้เข้าถึงสัจธรรมได้เป็นผู้เข้าถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ที่ได้ตรัสรู้มาแล้วมีความปรารถนาอันแรงกล้า ที่จะให้บรรดาสรรพสัตว์มนุษย์และบรรดาผู้ที่ร่วมเกิดแก่เจ็บตายทั้งหลายได้เป็นผู้มีความผาสุกได้เป็นผู้มีความเจริญได้พ้นจากความทุกข์ยากลำบากได้พ้นจากสถานะแห่งความ เดือดร้อนทั้งทางธรรมชาติและ การประพฤติปฏิบัติที่ผิดทางทำให้เกิดเป็นเวรเป็นกรรมพระพุทธองค์ทั้งทุกๆพระองค์นั้นพระพุทธเจ้าเพื่อ ได้ตรัสรู้มาเพื่อที่จะบอกความจริงเพื่อที่จะได้ประกาศสัจธรรมว่าบัดนี้สรรพสัตว์ทั้งหลายหากว่าได้มีผู้ใดก็ตาม <coughs> ที่ได้ให้แสงสว่างก็ควรจะได้นำมาศึกษาเล่าเรียนเป็นไปเพื่อการพ้นทุกข์เป็นไปเพื่อพ้นจากความยากลำบากพระพุทธองค์นั้นแต่ละพุทธเจ้าได้เป็นผู้ค้นหาสัจธรรมที่มีอยู่แล้วในจักรวาลและนำมากล่าวนำมาบอกเราจึงได้รู้ว่ามีพระพุทธเจ้ามามากมายนับมากมายมหาศาลนับไม่ถ้วนและก็จะมีต่อไปเนื่องจากบรรดามนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายยังมีมากมายที่ยังไม่ได้เข้าถึงสัจธรรมยังไม่ได้รู้ตามความเป็นจริงยังไม่มีแสงสว่างที่จะทำให้ตนเองนั้นพ้นจากทุกข์ก็จึงเป็นเรื่องที่ผู้ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ในแต่ละสมัยก็จะได้รับพระธรรม ก็จะได้รับคำสั่งสอนเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจเป็นเครื่องที่จะทำให้ตัวเองนั้นได้ตั้งสติพิจารณาตามความเป็นจริงบัดนี้เรามาอยู่บนโลกใบนี้แท้ที่จริงแล้วเราก็อาจจะได้เป็นผู้ได้บำเพ็ญบารมีสะสม สติปัญญามาในทุกยุคทุกสมัยแต่ด้วยการสะสมที่น้อยนิดจึงทำให้เรายังไม่เข้าถึงธรรมอันสูงสุดแต่ก็เป็นไปเพื่อการพัฒนาหากเราเป็นผู้ตั้งมั่นหากเราเป็นผู้ยึดมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้าและเป็นผู้ไม่ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงท้อถอยและเป็นผู้ใช้สติปัญญาในที่สุดเราก็จะได้เข้าถึงธรรมตามที่อริยสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นเช่นอย่างเราที่ก็เคยผ่านพ้นมาในที่สุดก็ได้ถอดสถานะแห่งปุถุชนไปเป็นอริยบุคคลก็ด้วยคำสั่งสอนบัดนี้มนุษย์ที่อยู่บนโลกใบนี้ทั้งหลายทั้งปวงอยู่ในฐานะที่มีอวิชชาคือความไม่รู้เมื่อไม่รู้ก็จึงทำในสิ่งที่ผิดพลาดและสิ่งที่ผิดพลาดนั้นก็จึงกลายเป็นเครื่อง ปลูกฝังก็กลายเป็นเครื่องที่ทำให้เป็นอุปนิสัยถาวรเราทั้งหลายอยู่กับโลกแห่งการแข่งขันมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงลืมตัวหลงตัวไปว่าเรานั้นกำลังแข่งขันกันแต่ในที่สุดเราก็จะไม่ได้รับรางวัลอะไรจากการแข่งขันกันเองเลยหลายคนนั้นก็มีแต่การทำร้ายทำลายกันมีอิจฉามีริษยามีความปรารถนาที่จะให้ตัวเองสูงส่งมีปรารถนาที่จะให้รับการสรรเสริญให้เป็นผู้ที่มีความหมายแท้ที่จริงแล้วถึงจะได้ สิ่งที่ปรารถนามาก็จะต้องตายจากโลกนี้ไปก็จะไม่สามารถนำอะไรติดตัวไปได้เลยและก็จะกลายเป็นการสร้างอุปนิสัยแห่งความยึดมั่นถือมั่นเป็นผู้มีสักกายทิฏฐิมีอัตตาตัวตนและสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จึงเป็นกำแพงกั้นทำให้เราไม่สามารถที่จะละลายหรือสลายการยึดมั่นถือมั่นออกไปได้เพราะการยึดมั่นถือมั่นนั้นเป็นข้อสำคัญเมื่อมีตัวเมื่อมีตนเมื่อมีความรู้สึกว่าเรามีเจ้าของเราเป็นเจ้าของเราก็จึงหวงเราก็จึงแหนและเราก็จึงพยายามที่จะหาความสุขใส่ตัวและในที่สุดเราก็จะเป็นผู้มีความอยากมีความโกรธมีความหลงนี่ก็เป็นที่มาของการยึดมั่นถือมั่นเมื่อมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายมีการยึดมั่นถือมั่นก็จึงเป็นการเริ่มต้นแห่งการสร้างเวรสร้างกรรม และก็มีเรื่องของมานะทิฏฐิที่ติดตามมาเรานั้นไม่ได้อยู่ในความเป็นจริงว่าทุกคนนั้นก็มีสถานะเดียวกันคือกำลังทุกข์ทรมานอยู่ในวัฏสงสารเรานั้นจะต้องเจอกับปัญหาที่อยู่รอเราอยู่ในอนาคตอันมีความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากผิดหวังเสียใจซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นสมบัติของมนุษย์และสรรพสัตว์ทุกตัวตนเพราะเราอยู่ใต้อำนาจแห่งความเปลี่ยนแปลงดังนั้นหากเราขาดสติเราไม่รู้เราก็จึงกลายเป็นผู้ไม่มีความเมตตาไม่มีความกรุณาต่อกันบรรดามนุษย์หลายครั้งหลายคนนั้นก็เป็นผู้ที่มีความปรารถนาดีแต่ก็ยังไม่สามารถผ่านไปถึงความเป็นผู้มีมุทิตาจิตมุทิตาจิตนั้นก็คือการที่เราทั้งหลายได้เห็นว่าบุคคลอื่นนั้นที่ ประสบผลสำเร็จที่ได้รับความสุขที่ได้รับความเจริญได้รับความก้าวหน้าหากเราเป็นผู้มีจิตใจที่ประเสริฐก็ต้องเป็นผู้มีความยินดีกับความสำเร็จความเจริญและการที่เขาทั้งหลายทั้งปวงได้รับความสุขสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะลดทอนในเรื่องของการแข่งขันเพราะมนุษย์นั้นอยู่ด้วย การถูกครอบงำให้ต้องแข่งขันกันตั้งแต่อยู่ในท้องก็ พ่อแม่ก็แข่งขันกันปรารถนาไม่จบไม่สิ้นเมื่อออกมาก็จะต้องเป็นผู้ที่เหนือคนอื่นเป็นผู้ที่ดีกว่าคนอื่นปลูกฝังให้ลูกให้หลานนั้นพยายามที่จะ มีตัวมีตนที่จะไต่เต้ารวมกระทั่งถึงการเรียนการศึกษาไม่ได้เรียนเพื่อรู้เรียนเพื่อที่จะบอกว่าเรานั้นเป็นผู้มีคะแนนอันสูงส่งเป็นผู้ที่เลิศเป็นผู้ประเสริฐนี่ก็คือการปลูกฝังกันมาในที่สุดสังคมโลกนี้ก็เป็นสังคมแห่งการแข่งขันนึกภาพว่าถ้าเราไม่ต้องแข่งขันกับใครเราก็เป็นอิสระเราก็เป็นผู้มีความเบาสบายเราก็เป็นผู้มีความสุขแต่ถ้ามนุษย์เมื่อไหร่มีการแข่งขันแล้วก็จะมีความเร่าร้อนในจิตใจรวมกระทั่งถึงเกิดความเครียดแค้นเกิดความคิดที่ เป็นอกุศลบางครั้งบางคราก็เป็นผู้ที่คิดทำร้ายทำลายด้วยการผิดศีลผิดธรรมผิดกฎผิดกติกาผิดกฎหมายเพื่อให้มาได้มาซึ่งความชนะเพื่อให้ได้มาซึ่งความหมายความ ยอมรับนี่ก็เป็นเรื่องที่บรรดาสังคมไทยสังคมโลกนั้นกำลังถูกปลูกฝังให้เป็นผู้ที่จะต้องแข่งกันเองและได้ติดออกมาเป็นอุปนิสัยถาวรและในที่สุดแม้กระทั่งคนในบ้านก็ยังแข่งขันกันสามีภรรยาก็แข่งขันกันที่จะมีอำนาจที่จะมีความหมายมีความสำคัญพี่น้องก็ทำ เรื่องแต่การทะเลาะเบาะแว้งมีเรื่องของการแย่งชิงดีกัน นี่ก็เป็นสิ่งที่เราก็เจอกันในสังคมเกิดจากการที่เรานั้นถูกบรรยากาศรอบนอกนั้นครอบงำและเป็นผู้ชี้ชะตาเป็นผู้สะกดจิตให้บรรดามนุษย์นั้นอยู่กับการแข่งขันเมื่อมีการแข่งขันเมื่อมีความอยากได้เมื่อมีความอยากเป็นใหญ่เมื่อมีความอยากชนะเราก็จึงกลายเป็นผู้เร่าร้อนไม่เป็นผู้ปล่อยผู้วางนั้นมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงก็ต้องเริ่มกลับมาสำรวจตรวจตาตนเองว่าเรานั้นมีอุปนิสัยที่อยากจะเป็นผู้ชนะตลอดไปหรือเปล่าทำไมเราถึงเป็นผู้ปล่อยผู้วางไม่ได้เราให้คนอื่นเขาเจริญให้คนอื่นเขามีความสุขให้มีความสำเร็จมีความภาคภูมิใจและมีความหมาย มากกว่าเราไม่ได้หรือนี่ก็เป็นสิ่งที่จะต้องย้อนกลับมาหากใครก็ตามมีเพียงแค่เมตตามีเพียงแค่กรุณาแต่ไม่มีมุทิตาจิตนั้นก็จะเป็นการกั้นไม่ให้เข้าถึงธรรมอันสูงสุดแตกต่างจากพระพุทธเจ้าและอริยสาวกพระพุทธองค์นั้นยินดีสรรเสริญให้กับบุคคลแม้กระทั่งเณรสามเณรตัวน้อยที่บรรลุธรรมก็ให้เกียรติให้ความหมายให้ความเคารพให้ความ รัก ซึ่งเป็นสิ่งที่พระพุทธองค์นั้นปรารถนาที่จะให้บรรดาสรรพสัตว์ทุกตัวตน แม้กระทั่งเคยทำความผิดความบาปมา ทำเรื่องสิ่งที่เลวร้ายเสียหายมา อย่างเช่นองคุลิมานที่บรรดาชาวโลกทั้งหลายพากันเกลียดคากันชังพากันหวาดระแวงพากันสาปแช่ง แต่พระพุทธองค์นั้นก็กลับเห็นว่าเขานั้นไม่ได้มีความผิดใดๆเลย ก็เป็นเพราะว่าอวิชชากิเลสทั้งหลายทั้งปวงที่ครอบงำที่ทำให้เขาหลงผิดทำให้เขาเข้าใจผิด และเมื่อเขาหลงผิดเข้าใจผิดเขาจึงทำความผิด พระพุทธองค์ก็จึงเป็นผู้ที่ทำให้องคุลิมานนั้นได้เข้าใจตามความเป็นจริงว่าทั้งหมดทั้งสิ้นที่ทำไปนั้นก็เกิดจากอำนาจแห่งความอยากได้ อำนาจแห่งความปรารถนาที่จะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ได้วิชาอันสูงส่ง ได้เป็นที่รักใคร่ของครูบาอาจารย์ ได้เป็นผู้มีฤทธิ์มีเดช และในที่สุดกิเลสทั้งหลายทั้งปวงก็จึง นำมาสู่การเข่นฆ่าการสร้างเวรสร้างกรรม หากบุคคลใดก็ตามไม่เข้าใจถึงสัจธรรมก็จะกลายเป็นผู้จะต้องเกลียดจะต้องชังจะต้องลงโทษจะต้องเป็นผู้ทำให้ <coughs> บุคคลที่เสียหายทั้งหลายทั้งปวงนี้ตกต่ำและทรมาน แต่พระพุทธองค์นั้นมีความเมตตาเห็นว่าองคุลิมานนั้นถึงจะทำผิดทำบาปก็เป็นด้วยอำนาจแห่งกิเลส หากเป็นผู้ตั้งสติยอมรับความเป็นจริงว่าเราได้หลงผิดไปแล้ว เราได้เข้าใจผิด เราได้ทำผิดแล้ว บัดนี้พระพุทธองค์ได้มาโปรดแล้ว เมื่อได้มาโปรดแล้วเข้าใจแล้วยอมรับแล้ว เมื่อยอมรับแล้วเราก็จึงเปลี่ยนแปลง เมื่อเปลี่ยนแปลงแล้วเราก็จึงตั้งมั่นพัฒนา ในที่สุดองคุลิมานที่เป็นมหาโจรเป็นฆาตกรอันยิ่งใหญ่ฆ่าคน 999 ศพ ซึ่งบรรดามนุษย์ทั้งหลายก็จะให้โอกาสหรือจะให้อภัยนั้นเป็นเรื่องยาก แต่พระพุทธองค์นั้นก็เป็นผู้เห็นความเป็นจริงว่าหากได้เตือนสติหากได้ให้สัจธรรมหากได้ให้ความรู้ให้ความเข้าใจองคุลิมานก็จะสามารถเปลี่ยนตัวเปลี่ยนใจได้ในที่สุดองคุลิมานได้เป็นผู้ยอมรับพระธรรมคำสั่งสอนก็เปลี่ยนแปลงตัวเองจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ผู้มีความหมายผู้พ้นทุกข์สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือความยินดีที่จะให้คนที่ดูแล้วไม่มี <coughs> ความดีหรือไม่มีโอกาสที่จะพ้นทุกข์หรือพ้นจากความยากลำบากได้ให้มาเสมอตนให้เป็นบุคคลที่น่าสรรเสริญพระพุทธองค์นั้นเป็นผู้มีความเมตตาเป็นผู้มีความปรารถนาดีกับสัตว์โลกด้วยจุดประสงค์และด้วยความเข้าใจว่ามนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกตัวตนนั้นไม่มีใครแตกต่างจากกันทุกคนเคยเป็นคนดีทุกคนก็เคยเป็นคนประสบแต่ความสุขและเป็นผู้ที่กำลังเวียนว่ายตายเกิดและบางครั้งบางคราก็เป็นผู้ที่ตกอยู่ใต้อำนาจแห่งกิเลสเข้าใจผิดหลงผิดมีมานะทิฏฐิมีอัตตาตัวตนมีสักยะทิฏฐิในที่สุดก็จึงกลายเป็นผู้กล้าทำผิดทำบาปเป็นผู้มีแต่ความโลภความโกรธความหลงเป็นผู้อาฆาตเป็นผู้ปรารถนาร้ายต่อผู้อื่นเพื่อจะให้ตัวเองนั้นได้ประสบแต่ความสุขความเจริญบัดนี้มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่บนโลกใบนี้ อยู่กับอุปนิสัยอยู่กับอารมณ์แห่งการแข่งขันไม่ว่าจะทำความดีก็จะมีการแข่งขันกันไม่ว่าจะเป็นยศถาบรรดาศักดิ์หน้าที่การงานและบรรดาสังคม <coughs> ทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นเกิดจากพฤติกรรมแห่งการแข่งขันเมื่อมีการแข่งขันก็จึงไม่มีความเมตตาต่อกันไม่มีความปรารถนาดีต่อกันไม่มีการส่งเสริมไม่มีความยินดีในความสำเร็จของคนอื่นมนุษย์ก็จึงเป็นผู้มีจิตใจอันดำจิตใจอันอำมหิตเพราะเป็นผู้คิดจะทำร้ายทำลายผู้อื่นไม่ให้ได้ประสบผลสำเร็จเพื่อที่จะมาเป็น <coughs> คู่แข่งหรือมาเป็นสิ่งที่เหนือกับตัวเหนือกับตนบัดนี้เราได้เข้ามาสู่สัญลักษณ์แห่งพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนานั้นเป็นศาสนาที่เรียกว่าทำให้เราเข้าถึงความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่มีตัวไม่มีตนและทุกสิ่งทุกอย่างนั้นสมควรที่จะปล่อยสมควรที่จะวางสมควรที่จะยุติบทบาททั้งหลายทั้งปวงที่นำมาซึ่งการเวียนว่ายตายเกิดการเวียนว่ายตายเกิดก็เกิดจากอวิชชาอวิชชาก็เกิดจากความไม่รู้เมื่อความไม่รู้เกิดขึ้นก็จึงทำผิดพูดผิดคิดผิด <coughs> หลงผิดไปในทิศทางต่างๆก็จึงเป็นวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดหากเราเป็นผู้รู้ตามความเป็นจริงได้ประพฤติปฏิบัติด้วยใช้คุณธรรมที่เรียกว่า <coughs> เป็นพรหมวิหารสี่ตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนว่าเราทั้งหลายจะพัฒนาเราจะก้าวหน้าไปสู่ธรรมอันสูงสุดก็ต้องเป็นผู้มีความเมตตาเป็นผู้มีความกรุณาเป็นผู้มีมุทิตาจิตยินดีกับเพื่อนทั้งหลายทั้งปวงและรู้สถานะบางครั้งบางคราบางคนนั้นก็อยู่ในฐานะที่ยังไม่พร้อมยังไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจก็มีความเมตตาเห็นความเจริญก้าวหน้าคอยส่งเสริมคอยที่จะช่วยเหลือคอยที่จะผลักดันให้เขาประสบผลสำเร็จในที่สุดหากเขาได้พ้นจากความไม่รู้ไปสู่ความรู้แล้วก็ยินดีเป็นผู้ที่ชื่นชมเป็นผู้ที่ให้กำลังใจเป็นผู้ที่คอยส่งเสริมสนับสนุนเหมือนพระ <coughs> สารีบุตรพระโมคคัลลานะนั้นก็พากันไปประกาศศาสนาจากบุคคลทั้งหลายมวลชนทั้งหลายผู้ไม่รู้ผู้มืดบอดผู้ทำผิดหลงผิดและบรรดาอริยสาวกทั้งหลายพากันประกาศศาสนาเพื่อให้คนที่ไม่รู้คนทำผิดหลงผิดนั้นเปลี่ยนเป็นคนรู้เป็นคนเข้าใจในที่สุดจากคนรู้คนเข้าใจก็จึงกลายเป็นคนประพฤติปฏิบัติกลายเป็นคนพัฒนาในที่สุดบรรดาผู้คนทั้งหลายที่ได้เปลี่ยนแปลงไปเดินทางถูกก็จึงเปลี่ยนสถานะจากปุถุชนเป็นอริยบุคคลหลายคนนั้นก็พ้นทุกข์เข้าสู่พระนิพพานก็ด้วยความเมตตาของอริยบุคคลอริยสงฆ์รวมกระทั่งถึง บรรดาผู้ที่มี ฤทธิ์มีเดชผู้ที่มีบุญญาธิการเปรียบดัง พระโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าทั้งหลายทั้งปวงมีความยินดีที่อยากจะให้บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายได้มีความเจริญก้าวหน้าได้มีการพัฒนาในทางที่ถูกต้องในทางที่ดีงามเราทั้งหลายเป็นมนุษย์ถามว่าเรานั้นจะไปทำจิตใจเหมือนกับเขาได้หรือเปล่าแท้ที่จริงแล้วก็ทำได้เหมือนกันไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะใดๆก็ตามเราควรจะมีความเมตตาเราควรจะมีความกรุณาเราควรที่จะมีความยินดีให้โอกาสช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนถึงแม้เราจะอยู่ในฐานะที่ไม่มีกำลังวังชาไม่มีความรู้ความสามารถมากแต่เราก็ยังคอยส่งเสริมสนับสนุนได้เป็นกำลังใจเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความเจริญทำให้เกิดความสำเร็จบัดนี้เราก็เป็นผู้ที่จะต้องบำเพ็ญเพียรบารมีทั้งหลายทั้งปวงจะต้องบำเพ็ญให้ครบเมื่อบำเพ็ญบารมีครบก็จะเป็นบุคคลที่พร้อมที่จะเข้าถึงธรรมอันสูงสุดพระพุทธเจ้าก็บำเพ็ญบารมีมาทั้งมีเมตทั้งมี <coughs> ทานบารมี <coughs> ศีลบารมีเนกขัมมะบารมีปัญญาบารมี ขันติบารมีวิริยะบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมีทั้งหมดนี้คือหัวข้อที่บรรดาผู้ปรารถนาที่จะบรรลุธรรมก็จะต้องสะสมสั่งสมบุญบารมีให้เต็มเปี่ยมและในที่สุดเมื่อบารมีเต็มเปี่ยมเหมือนกับพระพุทธเจ้าเมื่อบารมีเต็มเปี่ยมแล้วก็จึงได้บำเพ็ญเพียรในที่สุดการบำเพ็ญเพียรก็ทำให้เข้าตรัสรู้ถึงธรรมและเป็นผู้ที่รู้แจ้งเห็นจริงอริยสงฆ์ทั้งหลายก็ต้องบำเพ็ญบารมีตามทัศน์ของตนเองถ้าเป็นบุคคลธรรมดาที่ปรารถนาพระนิพพานก็บารมี10ทัศหากเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ต้องบำเพ็ญบารมี20ทัศจากในหัวข้อทั้ง10ข้อนี้ แต่หากจะเป็นพระพุทธเจ้าก็ต้องบำเพ็ญบารมี30ทัศด้วยการเสียสละความสุขทั้งร่างกายรวมกระทั่งถึงความสุขทรัพย์สินเงินทองและสติปัญญาก็เป็นผู้ที่จะมอบให้คนอื่นให้เกิดความเจริญให้เกิดความก้าวหน้าเป็นผู้เสียสละอวัยวะหากคนอื่นคนใดมีความเดือดร้อนและเป็นผู้ที่ <coughs> ต้องการความช่วยเหลือพระโพธิสัตว์เจ้าก็จะเสียสละทั้งอวัยวะทั้งหลายทั้งปวงหากสูงไปกว่านั้นพระพุทธเจ้าที่เป็นพระโพธิสัตว์ในยามที่บำเพ็ญเพียรก็จะต้องเสียสละชีวิตให้เป็นไปเพื่อการทำลายล้าง สักกายทิฏฐิอัตตาตัวตนความยึดมั่นถือมั่นก็จะหมดไปหากเราเป็นผู้เสียสละเป็นผู้ให้นี่ก็จึงเป็นเรื่องราวของบรรดาผู้ที่เข้ามาสู่พระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาแท้ที่จริงแล้วก็เป็นคำสอนและเป็นแนวทางเป็นแผนที่ที่จะให้บรรดาสรรพสัตว์นั้นออกจากวัฏสงสารวัฏสงสาร มีความทุกข์มากมายมหาศาลเราทั้งหลายขณะที่มีชีวิตอยู่นี้เราก็ทุกข์จากการเกิดการแก่การเจ็บการพลัดพรากผิดหวังและการตายซึ่งเราก็ไม่อยากตายเราก็ไม่อยากแก่เราก็ไม่อยากเจ็บเราไม่อยากพลัดพรากผิดหวังแต่เราก็หนีไม่พ้นเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนเรื่องทุกข์หากชาติใดฉันใดเราทำผิดทำพลาดทำในสิ่งที่เป็นอกุศลทำบาปทำกรรมเราก็จะไปตกนรกเราก็จะไปเป็นสัตว์ในนรกเราก็จะเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานอันเกิดจากการเข้าใจผิดหลงผิดทำผิดมีความโลภความโกรธความหลงรวมทั้งออกมาทางกายวาจาใจซึ่งบัดนี้เราเป็นมนุษย์เราก็ทำในสิ่งที่ผิดพลาดมามากมายมหาศาลเพราะเราขาดสติเราไม่รู้ว่ากฎแห่งกรรมผลแห่งการกระทำนั้นจะส่งผลจริงหรือเปล่าเพราะแท้ที่จริงแล้วผลแห่งกรรมนั้นก็จะส่งผลแน่นอนจะช้าหรือเร็วบางคนก็ได้พบกับผลแห่งการกระทำในชาตินี้เลยเช่นบางคนนั้นไปทำร้ายเขาทันทีก็ถูก <coughs> ทางการบ้านเมืองลงโทษได้จับติดคุกติดตารางนั่นก็เป็นผลทันทีแต่ถ้าบางทีบางครั้งเป็นการที่หลบเลี่ยงได้ก็จะต้องไปเจอกันกับพญายมราชที่จะมีคุกจะมีนรกไว้รองรับอย่างเด็ดขาดอย่างแน่นอนไม่มีวันผิดพลาดและไม่มีการขาดตกบกพร่องเพราะกรรมนั้นไม่ต้องให้ใครบันทึกมันบันทึกอยู่ในใจของเราทุกตัวตนการกระทำทั้งในที่ลับที่แจ้งนั้นอย่าได้คิดว่าไม่มีใครรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นใจเรานั้นจะเป็นคนรายงานทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีทางที่จะลบเลือนไม่มีทางที่จะเปลี่ยนแปลงดังนั้นเราจึงต้องเป็นผู้มีสติคอยเตือนตัวเองเสมอว่าความคิดที่ผิดพลาดความคิดที่ อกุศลความคิดที่เป็นความบาปนั้นอย่าให้เกิดขึ้นต้องมีสติตลอดเวลาการกระทำและคำพูดต่างๆนั้นก็เป็นเช่นเดียวกันหากกรรมใดที่เกิดขึ้นจากกายวาจาใจกรรมนั้นก็จะต้องใช้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเราจึงต้องเป็นผู้ไม่สร้างกรรมเราจึงต้องเป็นผู้ระมัดระวังนอกจากไม่สร้างกรรมแล้วเราจะต้องเป็นผู้สร้างบุญสร้างกุศลเพราะชีวิตของเรานั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจทุกวินาทีได้ยินเสียงอะไรมาหากเราจะคิดไปทางอกุศลก็มีแต่ความโกรธความเกลียดความชังการอยากทำร้ายทำลายหากสิ่งต่างๆที่มากระทบหูเราเปลี่ยนเป็นธรรมะเปลี่ยนเป็นความเมตตาเปลี่ยนเป็นความเข้าใจพัฒนาปรับปรุงตัวก็จะเป็นกุศลก็จะได้บุญได้กุศลแทนที่จะได้บาปได้กรรมนี่ก็เป็นสิ่งที่มนุษย์สามารถที่จะตัดสินใจได้ทุกวินาทีทุกโอกาสทุกอารมณ์ที่มากระทบเราจะคิดในทางบวกหรือในทางลบโดยปกติแล้วมนุษย์ทั้งหลายก็จะคิดในทางลบมีเรื่องเล็กๆน้อยๆก็พากันโกรธพากันทำร้ายทำลายกันพากันอิจฉาริษยาพากัน คิดที่จะจองเวรจองกรรมแทนที่จะให้อภัยแทนที่จะให้ความเมตตาแทนที่จะให้ความรักความปรารถนาดีเราก็ตัดสินใจผิดก็จึงกลายเป็นผู้มีเวรมีกรรมบัดนี้เรามาอยู่บนโลกใบนี้กรรมก็ได้ส่งผลมาถึงเราแล้วกรรมนี้ก็เป็นการกระทำที่เราได้กระทำขึ้นมาเองไม่ได้มีใครทำมาให้เราเพราะฉะนั้นเมื่อรู้ว่ามีกรรมเมื่อรู้ว่าทุกข์ยากลำบากทรมานแล้วก็ควรที่จะยุติควรที่จะเตือนตนเองว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปชีวิตที่เหลืออยู่นี้จะเป็นการกระทำแห่งคุณงามความดีเป็นบุญเป็นกุศลเพื่อที่จะได้พ้นจากความทุกข์เข้าสู่ความสุขและในที่สุดก็ขอให้ได้มีสติมีปัญญาได้เข้าถึงธรรมตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เป็นผู้ทำ <coughs> กุศลตามคำสอนของพระพุทธเจ้าการทำทานรักษาศีลการเจริญภาวนาการได้ฟังธรรมเป็นบุญที่จะอบรมจิตใจสติปัญญาเพื่อให้เป็นคนตั้งมั่นอยู่ในความดีความดีนั่นเป็นความร่มเย็นความดีนั่นเป็นของอันประเสริฐความดีนั่นเป็นสิ่งที่จะช่วยเหลือให้เราพ้นจากความทุกข์ยากลำบากก็จะได้เป็นบันไดเป็น <coughs> ปัจจัยที่จะเข้าสู่ทางธรรมอันสูงสุดก็จะได้พ้นทุกข์บัดนี้อานิสงส์ผลบุญที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้ทำนี้จะได้เป็นประโยชน์ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตอำนาจนี้บุญนี้จะทำให้เป็นผู้มีสิริมงคลพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์จะได้ประทานพรให้กับบรรดาผู้ประเสริฐทั้งหลายทั้งปวงและบรรดาดวงวิญญาณที่ตั้งอกตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงที่จะบำเพ็ญเพียรก็ผู้ใดก็ตามที่มีทุกข์อยู่มีความอึดอัดคับแค้นมีความทรมานมีความเจ็บปวดมีความหิวโหยมีความอัตคัดมีความมืดบอดมีความยากไร้มีความยากจนมีหนี้มีสินมีความทุรนทุรายมีความทุกข์กายทุกข์ใจมีอวิชชาสิ่งมงคลโรคภัยไข้เจ็บอุปสรรคศัตรูคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกิณีอุบัติเหตุอัปมงคลอวิชชาอุปสรรคใดๆในชีวิตที่มีอยู่ที่เป็นอยู่ในเวลานี้ขอให้มลายหายไปยุติลงให้หมดลงให้จบลงที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีอย่าได้เป็นใดๆทางสิ้นของหลายมีแต่ความสุขความเจริญมีความอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่สุขภาพพลามัยสมบูรณ์แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจเป็นผู้มีโชคมีลาภอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่เป็นผู้ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกในหน้าที่การงานและครอบครัวพร้อมด้วยบุญด้วยกุศลด้วยเงินด้วยทองด้วยเกียรติยศชื่อเสียงท่านทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาทางธรรมก็เป็นผู้มีสติมีปัญญาญาณมีดวงตามประเสริฐได้บรรลุโพธิปัจจยธรรม37ประการเป็นผู้ทำลายอาสวะกิเลสปิดประตูอบายภูมิอย่างเด็ดขาดในชาตินี้ไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตไม่ต้องไปเกิดเป็นอสุรกายไม่ต้องเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่ต้องเกิดเป็นสัตว์นรกอีกต่อไปและตลอดกาลให้ได้เข้าถึงธรรมได้เข้าบรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ